อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับอันนี้แกบ้าปะเนี่ย
ไม่บ้าหรอกเ
รายการข้าวสดแกลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วจะใส่ทำเบื้อกอะไรเนี่ย
ตรียมพร้อมเผื่อตำรวจสน.ชนะสงครามดูไง
อ๋องามไส้
ใช่ไหม
นะงามไส้
เห็นแล้ววันนี้พี่เจอผมพี่ไม่ต้องโบก <laughs> ผมใส่หมวกมาแล้ว
<laughs> นี่ต้องบอกว่าหลายคนนะโดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นลัมมี่ไม่ชอบใส่
ทำไมอะ
ไม่ได้ล็อกใน
หมวกกันน็อกใช่ไหม คุณนึกแล้วจะเล่นมุกนี้
<laughs> เพราะถ้าใส่ไว้นะ
รีบเล่นจัดไงกลัว
อดน็อก โดนกินตลอด
รีบเล่นจัดไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้น็อก
<laughs> นะฮะกลับมาเจอกับรายการเนวัดดาวออนทีวีนะฮะทาง
โอ้
True ของเรานะฮะช่อง 48 แล้วก็ช่อง 71 วันนี้ต้องบอกว่าต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อน
ครับผม ครับผม
พอจบรายการ 4 ทุ่มปุ๊บ
ครับ
มันเกิดเหตุ
เกิดเหตุครับ
ยังไงที่ลงคลิปไปในอินสตาแกรม
คือปกติก็ขับรถยนต์มาใช่ไหมก็ขับรถยนต์มาเจอด่านก็อะไรไม่ค่อยเรียกก็ไปเพราะว่า
ก็ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่แต่จบเอาฟิล์มดำด้วยครับไม่ค่อยเรียก
แต่สัปดาห์ที่แล้ว
แต่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วยังไง
ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ทั้งตัวเนด้วยแล้วก็
และคนซ้อนด้วย
แล้วทำไมไม่ใส่
คือถามว่าเป็นความประมาทเป็นความมักง่ายนะแน่นอนมันเป็นความประมาทเป็นความมักง่ายเป็นความที่มั่นใจในตัวเองว่าเราขี่แบบระวังเราไม่มาซิ่งเราขี่แบบระวังช้าๆมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คงจะไม่มีอุบัติเหตุอะไรหรอกอะไรเงี้ยลืมใช่มันไม่มีอุบัติเหตุแต่มันมีด่าน
เอางี้ดีกว่าฮะใครที่ติดตามใน Instagram แล้วก็ Facebook นะฮะหรือว่าที่แฟนเพจของเราคงจะได้เห็นคลิปนะฮะเราขอทบทวนคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อคืนพฤหัสที่แล้วอีกครั้งหนึ่งไปชมคลิปหน่อยซิ
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะครับก็คือไปทำงานเสร็จก็กำลังจะกลับบ้านครับตอนนี้ก็อยู่ บนรถประจำตัวครับนี่ครับรถประจำตัวเรา โน่ ไอสัตว์เนี่ยนะครับจำไว้ครับ หมวกเหมิกไม่ใส่ครับไม่ต้องห่วงครับเรียบร้อย มีรถตามขบวนนะครับโอ้ เรียบร้อยครับชนะสงครามรับกิน
อย่างแรกก็คือผิดเต็มๆ
ครับผิดเต็ม
ไม่ใส่หมวกกันน็อกเอางี้ขั้นตอนแรกยังไง
ก็ ขั้นตอนแรกคือขี่เข้าไปปุ๊บเจอด่านปั๊บเอาแล้ววะโดนแล้ว
จะหนีไหมจะหนีไหม
ไม่หนีไม่มีอะไรผิดนะไม่มีอะไรผิดเพราะว่าถ้าโดนเต็มที่ก็โดนหมวก
หมวกกันน็อกไม่ใส่
กันน็อกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็เข้าเบื่อไม่รู้จะหนีทำไมอ่ะหนีแล้วโดนจับแล้วมันก็ ไอ้นี่อ่ะเพราะว่าเราไม่มีอะไรผิดใช่ไหมมันเป็นด่านอีกอย่างมันเป็นด่านดูเหมือนเป็นคล้ายๆด่านตรวจ หาสิ่งเสพติดอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าไม่ใช่ด่านจราจรอ่ะอะไรเงี้ยก็ไป
แล้วไงแล้วเขาก็จับเลย
เขาก็จับเลยเขาดูเอกสารรถเอาเอกสารรถไม่ได้เอามาอีกทีนี้
งามงดเลย
เอาโชว์ให้น้องเอาเอกสารรถมาให้ก็เอามายืนยันอ่ะเอกสารรถ
แล้วเขาจำได้ไหมตำรวจจำได้ไหม
ตอนแรกคนที่จับจำไม่ได้ตอนหลังมีพี่คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์สายตรวจเข้ามาอ้าวนี่มันเนวัดดาวเนี่ยเอาแล้วครับใจชื้นแล้วก็อ้า
น่าจะปล่อยแบบว่าหยวนๆหน่อย
ว น่าจะหยวนหยวนหน่อยพี่
แล้วไงปล่อยไหม
ป้าเดี๋ยวไปโรงพักอ้าวแล้วพี่ทักผมทำไม พี่ทักเหมือนคนคุ้นเคยนะ
ก็สรุปว่าก็โดนไปกี่กระทงเขาคิดกี่กระทง
ก็ โดนไปหมวกกันน็อกปรับขั้นต่ำไป200 บาทที่สน.
ก็ คนละ 200ป่ะ
ชนะสงคราม ผมคนเดียว 200 ขั้นต่ำอารมณ์อร่วยกันได้ก็
อ๋อ 200 นะก็ถือว่าได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศที่ได้นั่นอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ได้ ช่วยหลวงไป200 บาท
ครับผมนะฮะก็
ครับผม
อยากจะเตือนวัยรุ่นแล้วกันนะฮะ
แต่เรื่องสมควรใส่หมวกน็อกนะครับเพราะมันปลอดภัยเพื่อนผมเนี่ยขับรถเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเนี่ยหมวกเต็มใบนะหมวกเต็มใบชนกับรถเมล์นะ
อ๋อ
รอดครับประสานงานเลยรอด
โอ้
จากฝั่งไปตายกว่า
ว้าย บ้านี่ก็อย่างน้อยเนี่ยคือบางครั้งนี่นะหลายๆคนที่อาจจะบอกว่า ใกล้ๆเดี๋ยวก็ถึง
ใกล้ๆเนี่ยเป็นมาเยอะแล้ว
โดยเฉพาะเคยมีเคสคนที่รู้จักเนี่ย
ครับ
ก็นั่งมอไซค์
ครับ
จากกลางซอยจะไปต่อรถหน้าปากซอย
ครับ
ปรากฏว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ปั๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
ครับ
ก็ขับไปด้วยความเร็วก็คือนั่งมอไซค์วินบอกว่าคงจะเป็นช่วงแจ็คพอตแหละระหว่างนั่งไปบอกว่าแท็กซี่เปิดประตูพอดีบึ้งคนขับก็คือวินรอดส่วนไอ้น้องที่รู้จักกันน่ะซ้อนท้ายน่ะหัวฟาดพื้นอยู่ได้วันเดียวตาย นะฮะก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าความใกล้ไกลมันจะปลอดภัยแค่ไหนบางคนบอกว่านั่งไกลๆสิอันตรายผมว่าใกล้ๆก็อันตรายตายได้เหมือนกัน
แต่ณตอนที่อยู่ในด่านเป็นอะไรที่ฮามากเลยเวลาดูวัยรุ่นที่ขี่มาเป็นแก๊งแก๊งขี่มาว่าเหมือนจะขี่รถเล่นเบิ้ลเบิ้ลรถกันอย่างเงี้ยพอขี่มาตีโค้งเจอด่านปุ๊บมันก็จอดเสร็จมันก็วกรถกลับย้อนศรไปพี่ตำรวจเขาวิ่งตามปุ๊บปุ๊บเราก็นั่งด้วยความที่เรานั่งสงสัยอ่ะ ทำไมพี่ไปยืนไม่ไปยืนหลบมุมนู้น <laughs> แล้วเวลามันจะย้อนพี่กระโดดออกมาขวางพี่มายืนตรงนี้แล้วมันย้อนพี่วิ่งตามไปโค้งกระทันนะพี่
เออนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนหัวหมอมันเยอะ บางทีมันผิดไงมันสามารถถ่ายคลิปให้ตัวเองถูกได้ว่าเอ้ยพี่นี่มันทางโค้งพี่มาตั้งด่านได้ไงตั้งด่านแบบ อะไรแบบนี้ได้ไง
คือมุมกล้องช่วยได้
มุมกล้องช่วยได้เพราะ
รวมถึงการสร้างสถานการณ์ด้วย
ใช่ตำรวจเขาแบบว่าเจอแบบนี้มาเยอะเพราะฉะนั้นเวลาดูคลิปอะไรก็ คอยดูดีๆแล้วกันดูแบบว่า
นะฮะก็
บางทีมันแบบ
สรุปว่าวันนั้นก็ไปสน.ปั๊บเดียวจ่ายค่าปรับก็กลับบ้าน
ครับจ่ายค่าปรับไปปรับบ้าน
นะฮะ เอางี้อีกอย่างหนึ่งวันก่อนดูเมื่อวานนี้มั้งวันสองวันนี้เองเป็นเรื่องของคลิปคลิปหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยเห็นเด็กสแกนเรื่องเด็กสแกนไหม
อ๋อเด็กเต้นหน่อยวะ ทำไมเด็กกันทำไม
ก็เห็นดูในข่าวเฮ้ยมันร้ายเนาะมันเต้นกันเรือสุดๆแล้วก็อันตรายมากเลยนะ
มัน
มานั่งสองแถวกันคือโดยเฉพาะตอนท้ายเอาขาเกี่ยวแล้วกัน
สองแถวนะพวกนี้
แล้วมันเต้นกันไม่กลัวเกรงอะไรในเรื่องของความปลอดภัยเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันถ้าตกลงมา ก็ตาย
เฮ้ยเหรอน่ากลัวคือกลัวแทนคือถ้าตกมาไม่ตายเนี่ยพ่อแม่จะซวย
พิการ
แล้วบอกต้องระวังนะโดยเฉพาะในช่วงเด็กสแกนกับสงกรานต์เนี่ยของคู่กัน
สงกรานต์เนี่ยปวดหัวมากเลยข้อห้ามเยอะจังเลยอ่ะ
ฮะ
อยากลองให้ข้อห้ามเยอะจังเลย
ทำไมอ่ะ
เห็นเขาว่าปีนี้มีข้อห้ามอะไรออกมาอีก 7-8 ข้อแล้วก็ไม่รู้โหจะห้าม
แล้วทำไหมคนไทยทำไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำหรอกอยู่ดีอ่ะนะฮะอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ชี้ชักนำนะแต่แบบ
นะ
คือบางทีอะครับแบบห้ามใช้เสียงดังห้ามเปิดเพลงคือ ให้ผมไปนั่งตีระนาดกันเหรอมันไม่ใช่อ่ะมันแบบ
ก็เปิดเบาๆไงเฮ้ย
มัน ยุค คือ ก็ถ้าจะบอกให้วัยรุ่นอ่ะอยู่ในขอบเขตเน้นไปตรวจพวกอาวุธตรวจพวกอะไรโอเคแล้วกว่าตรวจดูแบบให้เข้มงวดเรื่องอาวุธมากกว่าเพราะสงกรานต์ทุกปียอมรับว่ามันตีกันทุกปีอ่ะ
อย่างงี้ ตีทุกปีนะฮะ
ตีกันทุกปีอ่ะ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่มีการอัพในหน้าเฟซของเนวดาวนะฮะก็เป็นเรื่องของสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำมันช่างต่างกันเหลือเกินในเรื่องของอะไรอาหารมื้อหนึ่ง ยังไงเล่ามาเสีย
คือตื่นมาตี 5เข้าดูใน IG นั้นน่ะ IG ยังไง ไปดูใน IG มันมีคลิปที่ทำไส้กรอกอยู่
เห็น
ก็เลยเปิดดูฮิวโก้ก็เพิ่งตื่นมาฮิวโก้บอกอยากกินอ่ะ
อยากทำ อยากกิน
อยากกินอ่ะเพราะฉะนั้น
อันนี้คือซ้ายเนี่ยของแกน่ากิน
ของเขา
ของเขาน่ากิน
อันขวาของเรา ครับ แต่
ไส้กรอกมันหงิกอย่างนั้นนะ
คือเขาใช้ทอดแต่คือตอนตี 5มันทอดไม่ได้เพราะเตาแก๊สอยู่บ้านป้าไม่ได้เอาไว้ในห้องใช่ไหมก็เลย
เดี๋ยวก่อน
ใช้ไมโครเวฟก็เหมือนกันนะวะ
ไอ้ขวามือเนี่ยไส้กรอกหรือเฟืองอะไรสักอย่างวะ
เฮ้ยมันก็กินได้ปะวะพี่
มันเหี่ยวทุเรศไม่น่ากินเลยอะ
ดูส้มตำดิโอ้โหอะไรก็เหมือนกันมั่ว
ส้มตำหรือส้มติงอะดูไม่ได้เลยแล้วก็เรื่องไส้กรอกอะของเขาดูไหมดูสดใสของแกดูเกรียมเกรียม
ก็เขาทอดเราเอาไปในเวฟอะ
โอ้โหงามไส้
มันก็เป็นคนละแบบกัน
ไม่ได้เรื่องเลยอะ
เลยเช้ามาตื่นมาปุ๊บไปเลยบ้านป้าเลยยกเตาแก๊สออกมาลองกิน
แล้วหิวกินไหมแล้วหิวกินไหม อร่อยไหม
ก็บอกก็กินได้แล้วก็ดีใจกินได้พอเรากินไปโอ้โหมึงโกหกกูนี่หว่า
<laughs> นะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของ หนังที่หลายคน
ฟาส
อ่ะมีคลิปเหรอมีคลิปเหรอคลิปอะไร แกมีคลิปด้วยเหรอเนี่ยอ่ะเขาดูคลิปซิ อันนี้ของแกน่ะ โอ้หันแล้วทุเรศทุเรศอ่ะ ของเขาเป็นวงกลมน่ากิน ดู
ก็มันไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอ่ะตอนตี 5อยู่บ้านป้าหมดอ่ะ
นี่ทำกี่ครั้งอ่ะ
ครั้งเดียวอ่ะ
ทุเรศมากเลยอ่ะ
กลัว
ทุลักทุเลมากเลยอ่ะ
ไหลออกอีก
อ๋อแกทำในเว็บ
ใช่มันไม่มีกระทะไงตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลย
โอ้ตาย
อยู่บ้านป้า
นะก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าไปทำเลียนแบบนะฮะ อ่ะมาต่อถึงเรื่องของหนังที่หลายคนฮือฮาโดยเฉพาะ ทางค่ายหนังอ่ะก็คือ UAP เนี่ยถือว่าได้โฆษณาฟรีนะ
ครับ
ทุกคนรู้หมดว่าจะเข้าฉาย1 เมษายนแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูแล้วก็ตามแต่
ใช่
มันเกิดจากประเด็นของจา ที่เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างกับทางค่ายที่เป็นต้นสังกัดสรุปว่าได้ดูกัน
ครับ
นะฮะเนรู้ยัง
ดูแลครับแต่ผมเป็นพี่จาผมจะน้อยใจมากนะ
ทำไม
ถ้าผมเป็นพี่จาเพราะว่า
ตาย
ดูคอมเมนต์คนไทยอ่ะคอมเมนต์คนไทยพูดประมาณว่า ดู Fast เว้ยตั้งใจดู Fast ไม่ได้ตั้งใจดูพี่จา คือมัน เดี๋ยวนี้มันแยกกันไม่ออกแล้วคือใช่ทุกคนดู Fast แต่ ถ้า ในตัวผมมาเห็นคนไทยเนี่ยได้ไปได้ดีขนาดนี้
โกอินเตอร์
เราก็ ทำไมอ่ะดีใจอ่ะเพราะอย่างน้อยพี่ก็สร้างชื่อเสียงให้
ใช่
เราได้
คืออย่างน้อยก็ได้พูดคำว่าเป็นคนไทยเวลาไปสัมภาษณ์ไหนก็แต่
ใช่เป็นคนไทย และเขาไปเนี่ยเขาไปไม่ได้ไปเพราะโชคช่วยเขาไปด้วยความสามารถเขาเจ็บมาเขาอะไรมาดูเบื้องหลังกว่าเขาจะมาได้ขนาดนี้เขาโอ้โหทุ่มทุน
ฝีมือ
ฝีมือเขาต้องหัดยิ่งไปดูนะยิ่งไปดูที่เขาสัมภาษณ์นะเขาบอกว่าเราติดตามเขาอยู่นะเราก็ดูที่เขาสัมภาษณ์มาเขาบอกว่าตอนเด็กๆทำไมต้องอยากให้ไปอยู่ในจอโทรทัศน์ให้ได้พอได้เริ่มได้มาเป็น
สตัน
ถ่ายเป็นตัวประกอบเป็นสตันท์เริ่มนึกถึงไปฮอลลีวูดเริ่มฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆไปเปิดหนังของเฉินหลงดูทำตามทุกวันทำตามทุกวันฝึกวันละ8 ชั่วโมงอะไรเราโอ้โหพี่อดทนมาเยอะอะ
คือต้องบอกว่าจาเขาได้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายคนที่มีความฝันแล้วก็ไม่หยุดฝันเพียงแต่ว่าบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราอาจจะทราบกันดีเป็นเรื่องของสัญญาก็ตามแต่หรืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ก็ต้องแยกให้ออก
ใช่
ผลงานส่วนผลงาน
ขนาดพวกวินดีเซลพวกอะไรพวกนี้ยังยอมรับความสามารถของจาเลย
ต้องบอกว่าวินดีเซลเรื่องนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหสุดยอด
ตอนสุดท้ายลุ้น
วินดีเซลนี่มีพี่น้องสองคน
ตอนสุดท้ายลุ้นระทึกมากเลยว่า วินดีเซลจะตายไม่ตายตอน
ไม่ใช่วินดีเซลเนี่ยต้องบอกว่าเขามีพี่น้องสองคนรู้ป่ะมีแฝด
ใช่เหรอวินดีเซลมีแฝดด้วยเหรอ
วินดีเซลมีพี่น้องคนชื่อวินเบนซิน
เยี่ยม
ใช่แล้วเราต้องรู้ว่าเบนซิน95หรือ91ด้วย
มุกอย่างนี้อย่ามาเล่นให้ได้ยินอีกนะจริงๆนะ
ไม่ได้จริงเหรอ
เออไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวต้องบอกว่าในกระแสในโลกพันทิปก็ดีหรือว่าอาจจะเป็นในโลกโซเชียลนะฮะก็มีการวิจารณ์แตกต่างกันไปแต่ถ้าถามผมนะ Fast 7ผมให้10 เต็ม 10 สนุกกว่าทุกภาค
ผมให้ 10ผมให้10
อันนี้พูดแบบไม่ได้แบบเชียร์มากๆนะผมชอบแล้วก็ตอนท้ายอ่ะ น้ำตาซึมนิดนึง
ไอ้มันก็พาเราคิดถึงไอ้ตำรวจไอ้หน่วยตำรวจที่มาช่วยอีกหน่วยหนึ่งอะ ที่เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่มาช่วย
มันจะดีไม่ดีกันแน่วะ
เราคิดถึงกันว่ามึงจะมาดีไม่ดีมึงจะมาเล่นพี่วินกูหรือเปล่า
เรางงว่ามันจะดีไม่ดีเนี่ย นี่เราที่เราพูดกันเนี่ยคนดูรายการอยู่
เราไม่ได้บอกนะ
มึงอย่าเล่า
เราไม่ได้บอกครับว่าเขามาดีไม่ดีแต่คือให้ไปดูกันเองมันมีทำให้เราคิดลุ้นไปว่าไอ้นี่มาดีมาร้ายวะไอ้นี่มาดีมาร้ายไอ้นี่โอเคไหมไอ้นี่อะไรไหม
กูจะไปดูเอง ใช่ นะ แล้วก็สรุปว่าใครที่รักความเป็น Paul Walker นะฮะเรื่องนี้ก็จบสวย
ครับผม
บอกเลยว่าจบสวยมากนะแล้วก็มีเสียงน้ำตาตอนท้ายนี่คือ
ใช่คือเอาภาพเก่าๆของ
มี
พอลวอล์กเกอร์เนี่ยเป็นตอนนี้เป็นเหมือนกับถ้าคนติด Fast จริงเป็นแฟนละคร Fast เป็นแฟนภาพยนตร์เรื่อง Fast เนี่ยทุกคนจะมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนพอเป็นญาติอ่ะเหมือนพอเป็นญาติอ่ะ
ผูกพัน เดี๋ยวก่อนแล้วลูกแกเนี่ยมาจากเรื่องนี้ป่ะฟ้าเนี่ย จริงเหรอ
Fast หลานชายชื่อเลโต้
อ่า
หลานสาวชื่อวีอาร์
อ่า
แล้วก็ ลูกผมชื่อ Fast
อ๋อ
มาจากเรื่องนี้3 คน
อ๋อเหรอแกน่าจะชื่อ
ใช่
E.T. นะจริงนะ
ทำไมอ่ะ
อะหน้าเหมือน
ทำไม
E.T.
นี่แหละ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 
<laughs> ตอแหลมากนะอ่ะแกคิดนะคิดแทนคุณผู้ชมแล้วก็คิดแทนล่วงหน้าแกว่ามี Fast 8ไหม แกว่ามีไหม
มี Fast 8ไหม ก็น่าจะมีนะน่าจะยังมีนะแต่ยังคือตอน
น่าจะมีเนาะ
จบมันไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เลยอ่ะ
นะเดี๋ยว
มันไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เลยอ่ะ
ก็ใครที่ผูกพันกับ Fast and Furious นะครับอาจจะต้องติดตามต่อไปว่าภาค 8
เรื่องต่อไปที่แนะนำอยากให้ดูกันอยากแนะนำอะไร
ฮะ
อยากแนะนำอะไร
เรื่องต่อไปที่อยากแนะนำนี่เลยอยากดู โอ้โหมีกระซิบมาเสียสยองจะดูซ้ำซากอะไรล่ะ
ผมแนะนำนี่เลยครับ ตำนาน
ตำนาน
พระนเรศวรเรา
โอ้เดือนนี้
อ๋อ ครับ
เมษายนได้ชมกัน
อวสานหงสาครับ
โอ้โห
สุดยอดดีนะครับเราต้องดูกันอวสานหงสาก่อนอวสานหงสาเกือบอวสานไอ้นี่เหมือนกันนะ
ติดตาม อะไร แน่น่ะ ไม่พูดต่อดีกว่านะฮะพักสักครู่ฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาลุยกันต่อโดยเฉพาะเป็นเรื่องของอวสานเหมือนกัน
ครับ
อวสานชีวิตตัวเองด้วยสิ่งที่ มันไม่เคยคุ้มค่ากันเลย
มันไม่ค่อยคุ้มค่ามันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องนะฮะอันนี้ไม่ได้มาซ้ำเติมนะฮะเพียงแต่ว่ามันถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือสิ้นคิดเหลือเกินกับการฆ่าตัวตายจากการที่ผิดหวังจากนักร้องสักเรื่องหนึ่งเดี๋ยวไปหน้ามาคุยกันนะฮะส่วนใครที่อยากจะส่งข้อความมาทักทายกันก็
นักร้องใช่
464-220 พักสักครู่เดียวครับ